สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานและการคาลิเบรตเครื่องวัดความเค็มน้ำซุปน้ำแกงนะครับของ HM Digital รุ่น เอส บี หนึ่งพันห้าร้อย Pro นะครับ ก็จะมีช่วงการวัดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เริ่มแรกก็มาดูที่เรื่องถ่านกันก่อนนะครับผม เครื่องนี้จะใช้ถ่านขนาด แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับผมจำนวน สาม ก้อน จะเป็นถ่านเม็ดกระดุมแบบนี้นะครับ ซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น เขียนว่า แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ด้านตูดแบนๆ คือจะเป็น ขั้วบวกนะครับ ให้หันขั้วบวกตามรูป ที่ใส่ถ่านนะครับ หันขั้วให้ถูกทาง ปึ๊บ แล้วจอก็จะติดขึ้นมา ถ้าเกิดว่าใส่ถ่านแล้วเปิดไม่ติด ให้ให้หยิบออกมาแล้วดันๆใส่เข้าไปใหม่นะครับ โอเคครับ อย่างเครื่องอันนี้นะครับ มันจะมีล็อตที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ล็อตที่เป็นภาษาเกาหลี แต่ในตัว ที่จะสาธิตให้ดูจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ซึ่งไม่ต้องตกใจครับ คือเดี๋ยวจะวัดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาฆ่าความเค็ม สามสิบห้า พี พี ที ที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเอาไว้คาลิเบรตให้ดูด้วย แต่อันนี้ผมจะลองวัดเฉยๆ เพื่อให้ให้เห็นว่าเขาแสดงภาษาเกาหลียังไง จะได้บอกได้นะครับว่า เป็น ค่าเท่าไหร่บ้าง แล้วก็น้ำยา หรือเวลาตักตวงวัด ค่าความเค็มนะครับ ให้ใส่ให้น้ำเต็มปริ่มขึ้นมา ถึงขอบข้างบนเลยนะครับ ผมใส่ใส่ให้เต็มเลย อันนี้ผมจะใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะครับ เห็นกระพริบตอนนี้ไหมครับ เมื่อกี้นี้คือ read ครับ แล้วตอนนี้คือ อ่าตอนนี้คือ wet นะครับ ทางซ้ายเมื่อกี้นี้ อันนี้คือ read ครับ แล้วก็อันนี้คือ clean clean คือพอวัดค่าได้แล้ว เราก็จะ ต้อง ทำความสะอาด มันถึงจะวัดใหม่ได้ หรือถ้าใครไม่อยากทำความสะอาด เราก็ให้ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ครับ มันถึงจะสามารถวัดได้ วัดซ้ำได้นะครับ เพราะว่าอย่างนี้คือ wet นะครับ wet แล้วก็มา read แล้วก็ขึ้น clean วัดเสร็จแล้ว ถ้าเกิดทำความสะอาดนะครับ ก็คือ ให้เราล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ก็เป็นน้ำประปาก็ได้ แต่ว่าตอนคาลิเบรตเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้น้ำกลั่นดีกว่านะครับ ในการในการล้าง ซึ่งอันนี้จะเป็นน้ำ ดี ไอ นะครับ อันนี้ผมจะสะบัดเศษน้ำที่เหลือนิดนึงออก แล้วก็ จุ่มล้างนะครับ เสร็จแล้วสามารถใช้ผ้า ผ้านิ่มๆนะครับผมหรือเทชชู่ซับๆ ซับๆข้างใน พยายามซับโดยไม่ไม่ออกแรงกดที่ตัวเซ็นเซอร์มากนะครับซับ ให้มันดูดน้ำเข้ามาเองนะครับไม่พยายามไม่ไปถูที่เซ็นเซอร์ โอเคครับ เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นการวัดนะครับทั่วไป ก็คือ ตรงที่กระพริบทางซ้ายตรงนี้จะเป็น รอกำลังอ่านค่านะครับแล้วก็พอมาขึ้นทางขวานะคืออ่านค่าเสร็จแล้ว read แล้วก็ตรงนี้คือทำความสะอาดที่จะขึ้นตรงนี้นะครับที่โชว์ไปเมื่อกี้ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการ calibrate นะครับ ก็คือเราต้องมีน้ำยามาตรฐานก่อนอันนี้ก็คือผมเตรียมไว้แล้ว สามสิบห้า พี พี ที นะครับ เทไปให้เต็ม โอเคครับ หลังจากเทน้ำยาเต็มแล้วให้เรากดปุ่ม C ทับ F ที่เปลี่ยนอุณหภูมิตรงนี้นะครับคือถ้ากดเฉยๆ มันจะเป็นเปลี่ยนหน่วยอุณหภูมินะครับ สังเกตเห็นหน่วยอุณหภูมิตรงนี้เปลี่ยนนะครับระหว่าง องศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์ แต่ว่าอันนี้เราจะ calibrate ให้เรากดปุ่มนี้ ค้างไว้นะครับ ค้างไว้เรื่อยๆเลยนะครับผม จนกว่าจะขึ้นคำว่า cal ครับ อ่า ขึ้นแล้วทีนี้ค่าไม่ตรง ขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้เรา กดปุ่มลงนะครับ อันนี้ปุ่มขึ้นกับลงตรงนี้จะใช้ได้ในโหมด calibrate นะครับคือเพิ่ม เพิ่มให้ตรงกับค่าน้ำยานะครับอันนี้ก็คือของผม สามสิบห้า พี พี ที หรือ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะกดตรงนี้ เสร็จแล้วรอสักประมาณ ห้าถึงสิบ วิ ให้เครื่องใช้เวลาในการ อ่านค่าหน่อยนะครับ แล้วจากนั้นเรากดปุ่ม on off นะครับเพื่อเป็นการบันทึกเซฟค่านะครับ ผมกด on off นะครับเซฟปุ๊บ ก็จะขึ้น cal แบบนี้นะครับ ขึ้น cal ไล่มาตัว C A L แล้วก็ N อ่าอันนี้ก็คือ calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของถ้าเกิดลูกค้าหรือผู้ใช้งานต้องการวัดค่าที่เกินกว่าช่วงเครื่องนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้ใช้การไดลูทนะครับคือการเจือจาง อย่างเช่นมันวัดแล้วมันวัดไม่ได้ ก็ให้ลอง แบ่งมาสักเอ่อห้าสิบ มิลลิลิตร ร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ลองเจือจางเติมน้ำจนเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตร แล้วก็คนละลายให้เท่ากันนะครับแล้วก็ลองวัดดู เราก็จะได้เป็น ตัวค่าเป็นเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วเราต้องคูณ คูณปริมาณอัตราส่วนที่เรา แบ่งแบ่งออกมาคูณกลับไปอีกทีหนึ่ง อย่างเช่นถ้าแบ่งมาหนึ่งร้อยแล้วเติมน้ำจนเป็นห้าร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยก็คือคูณห้านะครับให้เราพอเราวัดค่าเสร็จเป็นเปอร์เซ็นต์เสร็จให้เราคูณห้ากลับไปต่อ ต่อมานะครับอีก อีกอย่างหนึ่ง หน่วย ปุ่มตรงนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์โหมดเปอร์เซ็นต์กับโหมดวัดโซเดียมวัดเกลือกับวัดโซเดียมคนละอันกันนะครับ เกลือนี่คือ NaCl นะครับโซเดียมคลอไรด์ส่วนโซเดียมนี่คือเป็นโซเดียม Na บวกตัวเดียว แล้วก็ในสัดส่วนของเกลือเนี่ยจะมีโซเดียมอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็น Na บวก ถ้าอย่างอันนี้เดี๋ยวผมจะปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับเพื่อจะได้ วัดค่าใหม่ได้ คราวนี้ผมจะวัดใน ในโหมดวัดโซเดียมนะครับ Na ใส่ให้เต็มถ้วยนะครับ หรือถ้าใคร ตักจุ่มลงไปวัดเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับหน่วย จะเป็น มิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยกรัมของสารละลายนะครับ หมายความว่าวัดได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อยกรัมของสารละลายนะครับก็คือ มีเกลือเยอะมาก มีโซเดียมผมพูดผิดนะครับต้องใช้คำว่าโซเดียมมีโซเดียมเยอะมาก มีโซเดียม หนึ่งพัน สามร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อร้อยกรัมสารละลายแล้วก็ คิดเป็นค่าความเค็มที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็พอใช้เสร็จแล้วนะครับเราก็ จุ่มล้างในน้ำเปล่านะครับอย่างอันเนี้ย ผมจะ ลองลองไม่ปิดเครื่องนะครับผมจะทำให้ตัวกระพริบตรงนี้มันหายไปแล้วพร้อมที่จะวัดใหม่ด้วยการ จุ่มล้างในน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ ซับเซนเซอร์นะครับ ซับก็ใช้ผ้านิ่มนะครับแล้วก็พยายามซับเบาๆอย่าพยายามหลีกเลี่ยงพยายาม ไม่ต้องไปซับเช็ดตรงเซ็นเซอร์ตรงๆนะพยายามซับข้างๆให้น้ำมัน ดูดผ่าน ตัวเทชชู่หรือว่าผ้านิ่มมาเองนะครับอ่าเสร็จแล้วตรงนี้สัญลักษณ์ข้างล่างก็จะหายไปแล้วครับพร้อมสำหรับการวัดค่าครั้งต่อไป นะครับผม ปึ๊บ อ่านี่ครับ อ่านค่าเรียบร้อยโอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากมีคำถามตรงไหน ที่ไม่เข้าใจ ก็สามารถทักมาถามทาง Line แอด หรือถ้า คนไหนผ่านมาดูนะครับผู้ใช้งานท่านไหน อยากจะถามอะไรก็ถามทาง YouTube ได้เหมือนกัน โดยทิ้ง ทิ้งข้อความไว้เลยครับผมผมก็จะเข้าไปตอบ หรือถ้าถามทาง Line แอดมาก็ได้ครับผม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ